มาเด้อพี่น้อง ตากข้าวหนีฝน ตากทุกมื้อ ย้ายทุกมื้อ อ่อนซ้อนเฮ็ดยากหลาย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ตากข้าวนำกัน โอ้ย เมื่อย
พุ้นน่ะ ข้าวเพิ่นหลายแฮงครับ ปื๊ด
มาเด้อ มาเด้อ
นาหลายไร่ซะแล้ว
ตากข้าวนำกัน ตากข้าวนำกัน
นาหลายครับ ตากเต็มเดิ่นวัดอยู่ครับ เจ้าน้อยก็เก็บ เจ้าน้อยก็ตาก ฟ้าแหล่อีไม้แล้วพุ้น เบิ่ง พุ้นน่ะ หลายคักข้าวแหม ปื๊ด พุ้น ทางนี้ก็มีครับพุ้นน่ะ ฟ้าก็แหล่มาแล้ว น่ะพี่น้อง เต็มเดิ่นวัดอยู่พุ้นน่ะ ปื๊ด หลายคัก อันนี้ก็สะข้าวออกอยู่ครับนี่ มันแม่นน้อยๆ เต็มเดิ่นวัดเลยพุ้น ทั้งพุ้นก็กองไว้อยู่ครับพุ้น อันนั้นบ้านไอ้สะครับ รอปูผาลานอยู่ครับ หลายแฮงเขา ตากข้าวใส่แดดครับพุ้น ฟ้ากะแหล่ ฟ้าวๆ เด้อ ฝนนี่ตกอีกก่อนเด้อนี่ ปื๊ด พุ้นน่ะ เฝ้าเคลียร์ออก เดี๋ยวมันออกฮากก่อนเด้อ หลายคักหลายเนี่ย ข้าวเจ้าเดียวเด้อครับพี่น้องนี่ นาเพิ่นหลายไฮ่ซั่นแหล้ว พุ้นน่ะ พุ้น ฟ้าแหล่มาแล้วเด้อ ฝนสิตกก่อนเด้อพุ้น พุ้นน่ะ หลายคักหลายแหน่มา จะได้เก็บทันกันฝนมาเนี่ย โอ้ เต็มเดิ่นวัดแล้วโลดพี่น้อง ทั้งพุ้นกับบ่ทันได้ตากครับ พุ้น กองไว้ก่อนอยู่ ย่างไปย่างมาจนวินแล้ว แดดก็แดดคักละ ครับ เป็นบ่ขี้ฝ้าก้อนบ่แง่ครับ กวด ยายออกบางๆครับค่อยแห้งไว้ครับ ทั้งพี่กับแมนเด้อพี่ นี่บ้านได้ตากครับเนี่ย พุ่นอะปื๊ด เขาผู้ซอยนิด กับอัน นายช่างเชิญชมเลยครับนี่ ตากอยู่เดินวัดนี่โอ้หลายขนาดครับพี่น้องพุ่นน่ะ เมื่อวานนี่ เลาฮ้องไห้ประสันฝนตกห่ำเขาเลา พุ่น หลายแฮงครับพี่น้อง
บอกเนี่ยมือฝนตกรถนางไห้
มือฝนตกเลานั่งไห้ประสันฝนตกห่ำเขาเลา พุ่นน่ะเขาเลาหลายคักเลาตาก บ่เบิดบ่แล้วง่ายอยู่นี่ฝนก็สิตก ครับหลายแฮงครับพุ่นน่ะ แม่นเบิดได้พี่น้องเนี่ย มันครับ เต็มเดินวัดเลยครับพี่น้อง หัวตาได้ตากนี่แหละมื้อนี้ครับ แดดดีครับมื้อนี้ เลยเคลียร์เขา สะออกตากแดดครับ มา สั่งเชิญชมครับเขา ได้หลายขนาดครับเขานี่ ครับ แม่นเบิดเลยพี่น้อง
ก็ได้แน่อยู่หรอกครับแต่บ่มีราคาดอกครับเขาก็ได้ ตากไว้แต่ขายแห้งๆพุ่นละ พี่น้องเอ้ย
ไปครับพุ่นนะครับ แดดดีครับโอ้ยเขาเต็มเดินวัดครับหลายขนาด มื้อนี้ก็แดดดีมื้ออื่นก็ เซาซะเด้อฝนก็เลยจะตกมาเด้อให้เขาแห้งแหน่ พอได้เอาเขาขึ้นเรานะครับนะครับ มีแต่ผู้ได้เขาหลายๆเด้อครับ เต็มเดินวัดเต็มถนนอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ